ใช่ว่า Hilux Travo จะมีแค่เครื่องดีเซลเท่านั้น รุ่น อี วี หรือไฟฟ้าล้วนๆก็มีเหมือนกัน มาดูกันว่าเอกลักษณ์ประจำรุ่นมีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ดีไซน์กระจังหน้ากันก่อน เนื่องจากเป็นรถ อี วี จึงทำให้ต้องมาแบบปิดทึบ แต่ดูเหมือนว่ามันปิดทึบไม่หมด จึงเหลือแค่ช่องเล็กๆไว้ระบายอากาศเท่านั้น แม้จะไม่ได้เปลี่ยนกันชน แต่อย่างน้อยก็ทำให้ตัวรถดูกลมกล่อมได้อยู่ ส่วนตัวล้อแม้จะมีขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แต่ดูเหมือนว่า Toyota ออกแบบให้มีดีไซน์เฉียบได้อีกจากการใช้สีทูโทน ปัดเงาตัดสีเข้ม เรียกได้ว่าแม้จะเป็นรถ อี วี แต่ตัวล้อนั้นยังคงเฉียบเหมือนเดิม อย่างไรก็ตามตัวโป่งล้อนั้นก็ได้ถูกถอดออกเรียบร้อยแล้ว และแทนที่ด้วยเส้นสายที่ทำคล้ายกับโป่งล้อแทน ถ้าเป็นรุ่นสมาร์ทเขาตัดเพราะว่ากักออปชั่นเพื่อให้ไปเล่นตัวพรีเมียม แต่สำหรับรุ่นนี้เขาก็มีเหตุผลอยู่นะ เพราะช่องเติมเชื้อเพลิงมันอยู่ด้านหน้าครับ แน่นอนว่ามันกินพื้นที่โป่งล้อไปแล้ว ถ้าเกิดใส่ชิ้นส่วนหนึ่งกับดีเซลแล้วก็คงไม่โอเคแน่ๆ ดังนั้นอาจจะต้องรอกันสักพักหนึ่งเพื่อให้มีโป่งล้อในเวอร์ชัน อี วี ก็เป็นได้ แต่จะมาเมื่อไหร่ อันนี้ยังไม่รับปากครับ ส่วนตัวรูชาร์จนั้นจะมีทั้ง เอ ซี และ ดี ซี สเปคจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาลุ้นกัน แม้ว่า Travo-e จะเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่ปุ่ม Shift on the Fly หายไป ดังนั้นจึงได้ช่องใส่เหรียญแบบเดียวกับตัวขับสองแทน แต่ก็มีระบบ เอ็ม ที เอส ที่คอยจัดการไดนามิกเกี่ยวกับตัวรถให้เหมาะสมกับสภาพถนนนั้นๆ แต่สังเกตว่ามันมีโหมดหนึ่งที่เปลี่ยนไป นั่นก็คือโมกุล ซึ่งจะคอยลดความเร็วตัวรถ และเพิ่มเสถียรภาพในการเกาะถนน เพื่อให้ดูสภาพถนนที่เละสุดๆในป่าทำให้ผ่านอุปสรรคได้อย่างง่ายขึ้น กลับมาดูที่มาตรวัดอีกทีหนึ่ง เห็นได้ชัดว่ามีการปรับรายละเอียดบางอย่าง แน่นอนว่าจากปริมาณน้ำมันกลายเป็นปริมาณไฟ และกำลังการชาร์จและปล่อยพลังนั้นก็จะอยู่ซีกซ้าย แม้จะคล้ายๆกับรถไฮบริด แต่การดีไซน์มาตรวัดนั้นมันคนละเรื่องเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นของพิเศษสำหรับรุ่นนี้จริงๆ กลับไปที่คันเกียร์กันต่อ แน่นอนว่าตัวรถนั้นจะมาพบกับเกียร์ไฟฟ้า และที่สำคัญดีไซน์ก็จะเหมือนกับ Alphard Hybrid แถมย้ายปุ่มเบรกมือไปที่ฝั่งตรงข้ามอีกด้วย เรียกได้ว่า Travo ขุมพลังดีเซลนั้นไม่สามารถแปลงได้แน่นอนนั่นแหละ ขุมพลังจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนจุ ห้าสิบเก้าจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จปกติ สิบ กิโลวัตต์ และชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ กำลังรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้า ซึ่งจะเกิดจากมอเตอร์ด้านหน้าที่มีกำลัง หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าจุดแปด นิวตันเมตร และมอเตอร์หลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้า แรงบิด สองร้อยแปดสิบหกจุดหก นิวตันเมตร มาทำงานร่วมกันนั่นเอง วิ่งได้ไกลสุด สามร้อยสิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ถ้าเปลี่ยนเป็นขุมพลัง อี วี แบบนี้ ยังไงก็ต้องมีการปรับงานวิศวกรรมใหม่ แน่นอนว่าตัวแบตเตอรี่นั้นก็จะยึดกับเฟรมเป็นรูปข้าวหลามตัด พร้อมกับเสริมโครงสร้างซับแรงกระแทกอีกทีหนึ่ง และตัวแบตจะมีฝาปิดเพื่อความปลอดภัยอีกด้วย พร้อมกับส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งเพลาไฟฟ้า e-Axle แม้ช่วงล่างด้านหน้าจะเหมือนกับเครื่องดีเซลที่เป็นแบบปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลง แต่ด้านหลังนั้นยังคงเป็นแบบแหนบอยู่ แต่จะเป็นแบบ De-Dion เพื่อให้รองรับในส่วนของแบตเตอรี่อีกแรงหนึ่ง น่าเสียดายที่สีตัวรถจะมีแค่ สอง แบบเท่านั้น นั่นก็คือสีขาว White Pearl หรือสีเทานมเข้มอย่าง Ash ซึ่งเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดรุ่นนี้ปังแล้วก็อาจจะมีสีอื่นก็เป็นได้นะสำหรับราคาจำหน่ายจะมีดังต่อไปนี้ เห็นได้ชัดว่าถูกกว่า จี อาร์ Sport ก็จริง แต่อย่าลืมว่าการทำรถ อี วี บนพื้นฐาน Body on Frame นั้นไม่ได้ง่ายเหมือนกับตัวถังโมโนคอกแบบที่ลิดดาร่าเป็น ดังนั้นต้นทุนก็เลยแพงเป็นเรื่องธรรมดา ออปชั่นในภาพรวมว่ากันง่ายๆ มันคือตัว Overland Plus ที่มีการถอดชุดแต่งออกไป แม้กระทั่งกล่องเก็บความเย็น แล้วหลายคนสงสัยว่า Overland มันจะมีออปชั่นอะไรบ้าง ไปดูได้ในคลิปของเวอร์ชันดีเซลกันได้เลยครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปดูได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ และรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไร ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาคุยกัน